สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนนาฏศิลป์กันในหัวข้อที่ว่ากำเนิดนาฏศิลป์ไทย นาฏศิลป์ไทยเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงออกทางวัฒนธรรมที่สำคัญ และยังเป็นสิ่งสำคัญอย่างมากต่อชีวิตประจำวันและวิถีชีวิตของชาวไทย ไม่ใช่เป็นความบันเทิงเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมที่สำคัญ และเกี่ยวข้องกับศาสนา และกลุ่มสังคมหลายกลุ่ม โดยแท้จริงแล้ว นาฏศิลป์ไทยนั้นสามารถที่จะบรรยายลักษณะเฉพาะตัว และยังสามารถที่จะสะท้อนให้เห็นถึงลักษณะของสังคมไทยที่แตกต่างจากที่อื่นๆ โดยเฉพาะ ดังนั้นเราสามารถสังเกตได้ว่า นาฏศิลป์ของไทยจะสะท้อนให้เห็นถึงลักษณะที่จะบ่งบอกให้เห็นถึงความเป็นไทยนั่นเองค่ะ แล้วนักเรียนเคยสงสัยไหมคะ ว่านาฏศิลป์ไทยกำเนิดเกิดขึ้นมาได้อย่างไร นาฏศิลป์ไทยก็มีวิวัฒนาการมาจากการเอาชนะธรรมชาติ เช่นเดียวกับศิลปะแขนงอื่นๆ นั่นแหละค่ะ ซึ่งก็มีวิวัฒนาการเป็นขั้นตอนดังต่อไปนี้ 1. เมื่อมนุษย์เกิดอารมณ์อย่างใดอย่างหนึ่ง ก็จะแสดงอารมณ์นั้นออกมาเป็นภาษากาย เช่น ดีใจก็จะตบมือ หัวเราะเสียใจก็จะร้องไห้ 2. เมื่อมนุษย์เจริญขึ้น รู้จักใช้กิริยาแทนคำพูด อย่างที่เรียกว่าภาษาใบ้ เช่น กวักมือเข้า หมายถึงให้เข้ามาหา โบกมือออก หมายถึงให้ออกไป 3. ต่อมาพวกนักปราชญ์ได้ดัดแปลงกริยาเหล่านี้ ประดิษฐ์ท่าทางใช้แทนคำพูดให้สวยงาม แสดงความรื่นเริงสนุกสนาน โดยมีกฎเกณฑ์ส่วนสัตว์งดงามตรึงตาตรึงใจ เปลี่ยนแปลงปรับปรุงให้ดีขึ้นตามยุคตามสมัยและตามความนิยมนั่นเองค่ะ นาฏศิลป์หรือศิลปะการร่ายรำ สันนิษฐานว่ามีมูลเหตุที่ทำให้เกิดขึ้นคือ 1. เกิดจากธรรมชาติ ศิลปะทุกๆ อย่างย่อมมาจากธรรมชาติทั้งสิ้น การฟ้อนรำก็เป็นศิลปะสาขาหนึ่งที่เรียกว่านาฏศิลป์ โดยดัดแปลงปรับปรุงมาจากธรรมชาติ เช่นเดียวกับศิลปะสาขาอื่นๆ การฟ้อนรำเป็นการเคลื่อนไหวอวัยวะต่างๆ มนุษย์เราทุกคนมีความรู้สึก มีอารมณ์ รัก โกรธ เศร้าโศก และมักจะแสดงกิริยาท่าทางเหล่านั้นออกมาให้ผู้อื่นเข้าใจความหมาย ผ่านกิริยาต่างๆ ออกมาเป็นภาษากาย สิ่งเหล่านี้ได้นำมาปรับปรุงให้เหมาะสม ได้สัดส่วน จนกลายเป็นท่าฟ้อนรำ แต่ต่อมาภายหลังได้ปรับปรุงและกำหนดสัดส่วนให้มีความสวยงามขึ้นตามลำดับ 2. เกิดจากการบวงสรวงบูชาเทพเจ้า แต่โบราณ มนุษย์ทุกชาติทุกภาษาไม่มีสิ่งใดอันจะยึดเป็นที่พึ่งทางใจ หรือเครื่องเคารพสักการะเหมือนปัจจุบัน เทพเจ้าหรือพระผู้เป็นเจ้าเข้ามามีบทบาทสำคัญในชีวิตมนุษย์ ซึ่งเกิดจากการสมมุติ เมื่อมีการรวมพลังจิตมากเข้า ก็จะทำให้สิ่งสมมุติมีความศักดิ์สิทธิ์ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนา และนอกจากนี้นาฏศิลป์ไทยยังเกิดมาจากการรับเอาวัฒนธรรมและอารยธรรมมาจากประเทศอินเดีย ซึ่งประเทศอินเดียต้องบอกไว้เลยค่ะ ว่าเป็นต้นกำเนิดของศิลปะการร่ายรำให้กับประเทศต่างๆ ในดินแดนเอเชียอาคเนย์หรือที่เมื่อก่อนเราจะเรียกว่าดินแดนสุวรรณภูมิ และเมื่อเรารับเอาวัฒนธรรมและอารยธรรมของการร่ายรำมาจากประเทศอินเดียแล้วนั้นทำให้มีความเชื่อตามตำนานว่าท่ารำทั้งหมดที่เราได้มาเนี่ยเกิดมาจากเทพเจ้าพระองค์หนึ่ง ซึ่งก็คือศิวะนาฏราช ซึ่งเป็นปางหนึ่งของพระศิวะ เป็นบรมครูของศิลปะการร่ายรำหรือนาฏยศาสตร์ของอินเดีย ความเชื่อว่าด้วยการเต้นรำของพระศิวะ ก่อให้เกิดปฏิกิริยาของการสร้างโลกและมนุษย์ ศิวะนาฏราชจะปรากฏในท่าย่างสามขุม ซึ่งเป็นหนึ่งใน 108 ท่าที่ออกแบบโดยพระศิวะ ซึ่งท่ารำทั้ง 108 ท่าจะถูกจดบันทึกโดยพระภรตมุนี ซึ่งเป็นมหาฤาษีผู้แต่งตำราฟ้อนรำ เป็นครูนาฏศิลป์ผู้รวบรวมท่ารำของพระศิวะทั้ง 108 ท่า เอาไว้ในคัมภีร์นาฏยศาสตร์ ซึ่งเป็นประโยชน์แก่การศึกษาท่าฟ้อนรำในประเทศอินเดีย และประเทศต่างๆ ในภาคพื้นเอเชียอาคเนย์รวมถึงประเทศไทยของเราด้วยค่ะ เมื่อนักเรียนรู้ไปแล้วว่านาฏศิลป์กำเนิดเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ทีนี้เรามารู้กันดีกว่าค่ะว่านาฏศิลป์มีความหมายว่าอะไรคำว่านาฏศิลป์เป็นคำสมาสสามารถแยกได้ออกเป็นสองคำ คือคำว่านาฏและคำว่าศิลป์คำว่านาฏหมายถึงการร่ายรำเคลื่อนไหวไปมาเป็นการฟ้อนรำหรือความรู้แบบแผนของการฟ้อนรำนับตั้งแต่การฟ้อนรำพื้นเมืองของชาวบ้าน ตลอดจนการแสดงในรั้วในวังหรือที่เราเรียกว่าการแสดงของหลวงคำว่าศิลป์มาจากคำว่าศิลปะ คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น สร้างอย่างประณีต ดีงาม และสำเร็จสมบูรณ์ ศิลปะเกิดขึ้นด้วยทักษะ คือความชำนาญในการปฏิบัติ เมื่อเอาคำว่านาฏกับคำว่าศิลป์มารวมกัน ก็จะมีความหมายคือ ศิลปะแห่งการฟ้อนรำ หรือความรู้แบบแผนของการฟ้อนรำ เป็นสิ่งที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นด้วยความประณีตงดงาม ให้ความบันเทิง อันโน้มน้าวอารมณ์และความรู้สึกของผู้ชมให้คล้อยตาม ศิลปะประเภทนี้ต้องอาศัยการบรรเลงดนตรี และการขับร้องเข้าร่วมด้วย เพื่อส่งเสริมให้เกิดคุณค่ายิ่งขึ้น หรือเรียกว่า ศิลปะของการร้องรำทำเพลง ต้องขอขอบคุณภาพประกอบและข้อมูลดีๆ จากคุณครูน้ำตาลด้วยนะคะ คาบต่อไปครูแก้วจะมาสอนนาฏศิลป์เรื่องอะไรอีก เด็กๆรอชมได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ